คิดถึงคิดถึงคิดถึง วันนี้นะพี่อีฟก็จะมารีวิวนะคะสไลม์ที่เก่าเก็บนะคะ จากคลิปนี้เลยปุ้ง ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ยังไม่ได้เอาออกมาเล่นเลยนะแช่ไว้ในตู้เย็นจนลืมไปแล้วว่ามีสไลม์กล่องนี้ปิ้ง พี่อีฟนะคะ ซื้อสไลม์กล่องนี้มานานมากแล้ว ประมาณเดือนครึ่ง เดี๋ยวเราไปดูเลยนะว่าพี่อีฟเก็บไว้ตรงไหน ไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสไลม์ที่แช่ตั้งแต่วันนั้นนะคะ จนถึงวันนี้ก็เกือบเดือนครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูพร้อมกันเลยค่ะ สไลม์กล่องนั้นของพี่อีฟยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะว่าไม่ได้หยิบไปไหนนะคะ ตอนนี้นะเจ้าสไลม์ก็เอาออกมาจากตู้เย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย็นเฉียบเลย เย็นจริงๆนะ เพราะว่าเก็บไว้ในตู้เย็นนะ ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งแล้วอะไม่เคยเอาออกมาเลย เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆและมาแกะพร้อมกันเลยว่าสไลม์ที่เก็บไว้นานที่สุดอายุ จะบอกว่าอายุครรภ์ไม่ใช่ อายุหนึ่งเดือนครึ่งจะเป็นเนื้อยังไง เนื้อจะเด้งไหมฟูไหมเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ นี่นะกล่องที่เอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ สังเกตจากด้านบนนะพี่ไม่เคยเปิดมันเลยนะ ด้านบนจะมีหยดน้ำขึ้นเต็มเลยนะคะ อ่า คือซื้อมาทำไมก็ไม่ทราบเหมือนกัน น้องๆมาดูซิว่ามันเน่าหรือยัง ดูใกล้ๆนะ ด้านบนก็จะมีกากเพชรปะบายนะคะ แล้วก็มีเหมือนกับฟองอากาศนะคะ ตรงฝานะคะ ดูลักษณะฝา มันจะมีหยดน้ำเต็มไปหมดเลยนะ นี่ไม่เคยเปิดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อีฟจะเอามือจิ้มดูก่อนนะ แข็งมาก เนื้อนางแน่น โอ้โห ดูดิ แน่นขนาดไหนดู <laughs> แน่นมากค่ะน้องๆ เนื้อแน่นมากเลยนะ เดี๋ยวเราดูว่ามันจะขยับขึ้นมาไหม มันกำลังดึง อ่า เห็นไหม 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 มันก็เด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาแบบช้าๆ แล้วก็นิ่งไปแล้วนะคะ ตอนนี้ จะลอง กดดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ ยวบลงไปแล้วก็เด้งขึ้นมานะ เห็นไหมเอ่ย ค่อยๆเด้ง แต่ว่ามันแข็งมาก เนื้อด้านบนนะ มันจะแบบดีๆค่ะน้องๆ เหมือนแบบพี่อิบจิ้มอะไรอะ บอกไม่ถูกอะ ฟองน้ำอะที่แช่เย็นนะคะ ดูสิ <laughs> กดแทบไม่ลงอะ ถ้าเราไม่กดแรงลงไปนะ ไม่ลงเลยอะ เย็นมาก เดี๋ยวเราเอาออกจากกล่องมาพร้อมกันเลยนะ นี่ สภาพสไลม์ ของเราที่แช่ไว้หนึ่งเดือนครึ่งนะ แข็งเย็นมากค่ะน้องๆ โอ้โห โอ้โห มันเหมือนอะไรสักอย่าง โอ้ นี่นะ สไลม์สภาพหนึ่งเดือนครึ่งของพี่อีฟ เหมือนฟองน้ำเลยค่ะ โอ้โห นี่ โต๊ะมันเปิดสีผสมอาหารไว้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ แช่เย็นไว้เวลาเป็นเวลาหนึ่งเดือนครึ่ง อายุของมันเป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้นะ ยืดไม่ได้เลย อ่ะ ยืดได้อยู่ แต่ว่าสักพักหนึ่งมันก็จะขาด อย่างนี้นะ เห็นไหมเอ่ย ลองฟังเสียงจิ้มพร้อมกันนะ เย็นมาก ตอนนี้นะคะ มือพี่อีฟชาไปแล้วค่ะ อู้เย็นเย็นเย็น สนุกค่ะน้องๆ มันเย็นดีอะ เหมือนยางอะค่ะ ลักษณะเหมือนยาง เดี๋ยวพี่อีฟจะเอาสลามก้อนนี้นะคะ ไปพักไว้ให้หายเย็น แล้วเรามายืดกันอีกทีนึง หลังจากที่พี่อีฟนะคะ ตั้งสลามก้อนนี้นะ ทิ้งไว้นอกห้องเกือบหนึ่งชั่วโมงนะ เราจะมาดูผลกันนะว่า หลังจากที่มันหายเย็นแล้วเนี่ย มันจะยืดได้หรือยัง เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นเนื้อพัตตี้ใช่ไหมคะ เรามาลุ้นกันเลยค่ะ คว่ำลงไปเลย เฮ้ยไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวเราจะดึงออกมานะ เมื่อกี้ลองคว่ำดูแล้วมันก็ไม่ออก มันดื้อ เราก็จะดึงออกมานะคะ นี่ <laughs> ได้เป็นก้อนอย่างนี้เลยนะคะน้องๆ เหมือนเต้าหู้สีม่วงอะไรอย่างนั้น เย็นมากอะชอบอะฟิน สลับ ตอนนี้เนื้อมันก็เริ่มหายเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวพี่อีฟจะลองใช้มือนะคะ กดลงไปก่อนนะ โอ้ฟินอะมันเย็นอะ เฮ้ยมันสวยดีนะน้อง เรามายืดกันเลยค่ะ พี่จะบอกว่ากลิ่นมันยังหอมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังยืดได้เหมือนเดิมนะ แต่ว่าเนื้อมันเป็นพัตตี้นะคะ คือเราแช่ไว้เนี่ย หุยแบบฟินมาก เหมือนจะอยู่ในปุยนุ่น รู้สึกดีอ่ะ มันมันมันเย็นแล้วมันเก็บความเย็นได้นานมากนะคะ ดูสิดูความยืดของมัน โอ้ อันนี้เนื้อพัตตี้เลยแหละ ไม่ใช่เนื้อสลาม <laughs> กระเด็นไปอยู่ตรงนี้ ดูดูดูกระเด็นตรงนี้ ฟินมาก เหมือนยางเหนียวเหนียวนะเนื้อการเก็บในตู้เย็นนี่คงสภาพไว้ได้จริงๆนะ แม้จะผ่านเวลามา จะสองเดือนแล้วค่ะ ก็ยังเนื้อดีอยู่เลยอะ่ะ หอมเหมือนเดิมไม่มีลักษณะว่าจะเน่าหรืออะไรเลย ก็จะเสียหรือว่าเป็นราเลย ไม่เป็นราด้วยนะคะน้องอุ้ยเนื้อดีมากน้องดูสิ เห็นพี่ไหม โอ้ยเนื้อเย็น เห็นเขาไหม โอ้โห ยืดได้ไกลมาก
Wow!
จิ้มมันก็ได้ยินเสียงนะ เพราะตอนนี้มันหายเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะมายืดกันอีกครั้งนะคะ สลามเนื้อพัตตี้ สลามของพี่อีฟ จะบอกว่าเนื้อดีมากเลยอะชอบมาก ถึงจะราคาแพงไปนิดนึงนะ แต่มันคุ้มนะน้องๆพี่ว่า สำหรับอันนี้นะ โอ้ น้องๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ เคยเก็บเจ้าสลามไว้นานที่สุดกี่วัน อ่า นานเท่าพี่อีฟหรือเปล่า พี่อีฟเก็บไว้เดือนครึ่งเลยนะ นี่คือนานที่สุดแล้วแหละ น้องๆคนไหนที่เก็บได้นานกว่าพี่อีฟหรือว่าเก็บได้น้อยกว่าพี่อีฟกี่วันเข้ามาแชร์ใต้คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สรุปว่าสลามตัวนี้ยังดีเหมือนเดิม ไปเล่นสลามก่อนนะ บ๊ายบาย มันแข็งมันยืดมันดีมาก ยอด
ว้าว
กลิ่นหอมมากเหมือนยางลบ